สวัสดีค่ะ เดี๋ยวบอกช่องทางการติดต่อข่อยก่อน ช่องทางอันทางสีฟ้าน่ะ แอร์ชรินยาน่ะจ้ะ ชรินยาสิเป็นแอร์นี่มีรอเรือกับลั่นด้วยแล้วก็ชอช้างรอเรือสระอินอหนูทอทหารรอเรือไม้การันยอผู้หญิงสระอานั่นแหละจ้ะติดต่อข่อยช่องทางนั่นแหละ ผู้ใดอยากรู้ว่าถ้าอยากส่งเรื่องเจ้าของจังสีมาจ้ะ แล้วก็มันจะมีเบอร์ข่อยอยู่ add มา add ทางไลน์ขึ้นมา มันก็สิติดต่อข่อยได้ถ้าอยากเอาเรื่องเจ้าของลงไหมเพราะว่ามีคนถามอยู่ มาเว้ากันบัดนี้ อันนี้ เพิ่นเว้าเรื่องเพิ่นว่า น้องเพิ่นอายุยี่สิบสี่ปี เพิ่นมีลูกสามปีกว่า บัดทีนี้เพิ่นเป็นแม่ฮ้างเดะแม่ฮ้างในกรณีนี้ก็คือว่า สามีเพิ่นนั่นแหม เป็นนั่น นทชไหม นักโทษชายน่ะแหมจ้ะ ด้วย คดีที่ว่า เฮ็ดสิ่งผิดกฎหมายแหละ เป็นสิ่งผิดกฎหมายติดแล้วบอกอ่าน้องเพิ่นบอกว่า พี่ โดนบ่โดนน่ะคือคือลูกบวชน่ะ ติดจนลูกบวชก็ยังทันได้ออกน่ะเพราะว่า เจอของกลางมันหลายแหม แล้วทีนี้ เจ้าของเนี่ยเลี้ยงลูกผู้เดียว เจ้าของก็เลยเข้าไปคุยกับปู่กับย่าเลยแล้วก็ไปตอนแรกเว้ากับปู่กับย่ากับพ่อกับแม่ก่อนว่า เจ้าของอะเพราะว่าผู้ชายอะติดโดนเนาะ แล้วก็เป็นคดีจั่งซี้แหมบ่มีอภัยโทษแหม เจ้าของก็เลยว่าไปขอว่าอยาก สิเอาผัวใหม่เด้อหนูสิเอาผัวใหม่เด้อแต่ว่าก็สิหาเอาต่างชาติจั่งซี้นะสิบ่เอาผัวคนไทยบ่หยังซี้ล่ะเพราะว่าคิดว่าให้เขาได้เลี้ยงลูกช่วยสิมีอนาคตที่ดี ก็เว้ากันแล้วเจ้าของก็เลยเข้าไปหาผัวอยู่เรือนจำแล้วก็เว้า ผัวตอนแรกผัวก็ไห้ไห้ไปเว้าอยู่สองสามเทื่อผัวก็เลยยอมก็คือว่าเป็นอันขาดกันแหมเราก็เป็นพ่อเป็นแม่ของลูก เอ้าตัดมาบัดนี้ น้องก็เลยหานี่ล่ะ ทางโลกโซเชียลเรานี่ล่ะ พอคุยกันไป จนว่าน้องก็อ่อนอยู่ สองปีสามปีก็พ้อเทิงสสแกมสกาม ก็จนว่าเอามานี่ล่ะที่ในเป็นเรื่องนี่ คนนี้น่ะ สามปีมาพ้อกัน เป็นหนุ่มประเทศเดียวกันกับ ผัวข้อย แต่ว่างานการที่เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ด คือพ่อแม่น่ะเพิ่นน่ะมีไร่แหมมีมีมีไร่เพิ่นสิปลูก ฟาร์มเนาะฝรั่งเอิ้นเนาะเกษตรปลูกข้าวโพดปลูกมันฝรั่งสลับกัน เพิ่นก็สิเฮ็ดช่วยพ่อกับแม่พ่อกับแม่นี่มีลูกสองคน ก็อยู่บ้านนี่นำกันล่ะแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดของของแฟนเพิ่นเนี่ยของผู้บ่าวเพิ่นนี่ เพิ่นสิบ่อยู่หลังใหญ่นำพ่อแม่เพิ่นสิเฮ็ดสไตล์ออกมาอยู่หลังหนึ่งแต่ว่าอยู่ในหั้นนำกันนั่นล่ะเพิ่นสินอนนอนอยู่หั้นแต่ว่ายามกินก็ไปกินกับพ่อกับแม่จั่งซี้นะก็สิเฮ็ดหม้องนอนของเพิ่นจั่งซี้ กับอ้ายนี่ อ้ายนี่ก็บ่มีผู้สาวเพิ่นมีอ้ายผู้หนึ่งอ้ายนี่อายุห่างกันสี่ปี ก็เลยชวนกันนี่ล่ะ ว่าเข้า แอปหาคู่ หาสาวเอเชียสาวไทยเพิ่นก็เลย หานำกันกับอ้าย ก็จนมาพ้อนี่ล่ะอ้ายก็ได้ผู้สาวไทยเดะน้องก็มาพ้อ กับเจ้าของเรื่องนี่ ก็คุยกันระยะว่าเกือบปี ก็เลยนัดมาหาอ้ายก็นัดผู้สาวน้องก็นัด น้องก็นัดผู้สาวก็เลยมาพ้อกันอยู่เมืองไทย ก็ บัดนี้น้องเจ้าของเรื่องนี่น้องเจ้าของเรื่องก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกันกับผู้สาวของอ้ายคือกันก็เป็นหมู่กัน เพราะว่าหมายถึงว่า จั่งใดเราก็มักครอบครัวนี้นำกัน พอไปรู้จักกันแล้วก็มีการ add LINE หยังไว้คุยกันไว้ติดต่อกันเนาะก็เว้าเรื่อง อันนี้เนาะเว้าเรื่อง ครอบครัวนี้จั่งซี้นะก็มาแลกเปลี่ยนอันนี้กัน น้องก็เลยว่า น้องก็เลยได้เว้าเรื่องว่า ผู้สาวอ้ายก็เลยถามน้องว่า ถามเรื่องสถานะน้องน้องก็เว้าให้ฟังว่าของผัวเจ้าของนี่ติดคุกมีลูกติดจั่งซั้นซี้เว้าประวัติเจ้าของให้ให้เขาฟัง เขาก็เว้าประวัติเขาให้เจ้าของฟัง บัดทีนี้ มาอีกผ่านมาอีกปีหนึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว อ้ายกับน้องก็มาหาผู้สาวนำกันอีกก็ได้ไปเที่ยวนำกันอีก บัดทีนี้ พอเขากลับไปประเทศเขาก็เลยว่าเขาสิเฮ็ดให้สองคนนี้ คือแบบว่าพ่อแม่เนี่ยรับรองที่อยู่ ก็การันตีมาเทิงผู้สาวอ้ายผู้สาวน้องนี่ล่ะ แต่ระหว่างที่ว่ารอเอกสารน่ะ เจ้าของก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตส่งไปให้เขาระหว่างรอเอกสารมามื้อหนึ่งผู้บ่าวโทรมา ผู้บ่าวก็เลยถามว่า มาถามเรื่องนี้ล่ะลามถามเรื่องประวัติน้องนี่ว่า อ่า อดีตสามีเธอน่ะ เป็นหยังเธอคือเลิกกับอดีตสามีเธอเพราะว่าตลอดเวลาที่คบกันฝรั่งบ่เคยถามเดะบ่เคยถามเรื่องส่วนตัวฝรั่งจะรู้แต่ว่า เลิกกันกับผัวแล้วก็มีลูกติดผู้หนึ่ง แล้วก็รู้ว่าน้องเฮ็ดงานอิหยังน้องอันนี้ก็ขายของแหมไปขายของนำตลาดเช้าแหม จ้ะเนาะรู้ส่ำนี้น้องฝรั่งก็บ่รู้ฝรั่งก็เลยมาถาม ว่า กับอดีตสามีกันน่ะ กับอดีตสามีเธอ เธอเป็นหยังจั่งเลิกรากันน้องก็เลยเว้าให้ฟังว่า สามีฉันไปเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ ก็เลยถูกตำรวจจับตอนนี้ศาลตัดสินก็แบบว่า มากกว่ายี่สิบปีอะคือบ่ได้ออกง่ายจั่งซี้แหม แล้วบัดนี้ เจ้าของก็เลยถามว่าเป็นอิหยัง ผู้บ่าวเจ้าของก็เลยเว้าให้ฟังว่า มื้อนี้ตอนกินอาหารกันหลังกินอาหารแล้ว พี่ชายน่ะก็เลยถาม ก็เลยถามฉันขึ้นมาเว้าเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วฉันก็ตกใจเพราะว่าฉันบ่รู้ ทีนี้พอรู้อะแม่ฉันนี่ก็โวยวายเลยว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริง แต่ฉันก็บอกอยู่ว่าฉันจะมาถามเธอถ้ามันเป็นเรื่องจริงคือแม่ฉันน่ะบ่โอเคเพราะว่าแม่ฉันบ่อยากให้ฉันมา มาคบกับผู้หญิงที่ว่า ครอบครัว พื้นเพที่ว่ามีเรื่องเกี่ยวปัญหากับตำรวจกับทางจั่งซี้แหมที่ว่าทางบ่ดีจั่งซี้ แม่ฉันนี่บ่โอเคแม่ฉันว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็คือแม่ฉันอยากให้ฉันน่ะยุติความสัมพันธ์กับเธอ ถึงแม้ว่าเราจะเฮ็ดเอกสารไปว่ามาจะไปวีเยี่ยมสิมาหากันก็ตามแม่ฉันบ่โอเคแม่ฉันว่าบ่บ่การันตีแล้ว แล้วก็หนูก็รู้เลยว่ามาจากผู้ใดหนูก็หนูก็ถามไปจั่งซั้นล่ะเพราะว่าหนูรู้อยู่เพราะว่าหนูเว้าให้อั่น ผู้สาวของอ้ายเพิ่นฟังเพิ่นก็บอกว่าแม่น หั้นล่ะ หนูก็เลยถามมันว่าแล้วเธอคิดจั่งใดเธอจะยุติกับฉันติเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฮักหนู แต่ถ้าว่าครอบครัวเพิ่นบ่โอเค เพิ่นก็คือมันก็ต้องยุติความสัมพันธ์ว่าซั้นเพราะว่าจั่งใดเพิ่นก็ต้องครอบครัวเพิ่นน่ะ ผู้ชายน่ะใช้ว่าคำว่าผู้บ่าวเพิ่นน่ะใช้ว่าจั่งใดครอบครัวฉันก็ต้องอยู่นำฉันไปตลอด แล้วฉันก็ต้องเฮ็ดงานอยู่ในบ้าน แล้วถ้าครอบครัวฉันน่ะบ่โอเคกับเธอ ฉันอยู่กับเธอฉันก็จะบ่มีความสุขแล้วก็ฉันบ่มองมองบ่เห็นอนาคตที่เราจะมีร่วมกัน ก็เลยแบบว่าขอยุติความสัมพันธ์แหมว่าเราก็ต้องยุติความสัมพันธ์กันส่ำนี้แล้วก็ก็อวยพรให้เลยว่าขอให้เธอแบบเจอคนที่ดีแบบว่าตัดไปเลยจั่งซี้แหมน้องก็เลยบอกว่า เป็นหยังครอบครัวเธอคือบ่คิดแหน่ว่ามันคนละคนแล้วก็ในเมื่อฉันรู้ว่าอดีตสามีฉันเฮ็ดจั่งซี้เขาก็ไปรับโทษแล้วแล้วฉันก็ยุติความสัมพันธ์แล้วบ่ยุ่งเกี่ยวกัน แต่ว่า เขาก็แย้งมาว่า แม่เขาก็บอกว่า เธอมีลูกนำกันแล้วก็ฉันแบบว่า แม่ฉันน่ะเว้าว่า เขามีลูกนำกันบ่อยากว่าให้มีให้ลูกชายมีปัญหาแหมในอนาคตแหม เขาเว้าว่า เอาไปผู้หญิงที่ว่าบบริสุทธิ์หมายถึงว่าบ่ได้มีเรื่องจั่งซี้ดีกว่าสิมาเอากับผู้หญิงที่ว่ามีเบื้องหลังเกี่ยวกับคดีจั่งซี้แหม เขาบ่โอเคครอบครัวเขาบ่โอเค แล้วก็เลยมาเว้าฟังอยู่ว่า ยายแอข้อยก็เสียใจหลายหลายว่า มันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ทั้งๆที่ว่าสิได้ไปแบบทุกอย่างมันราบรื่นดีหมด มันเป็นที่หนูผิดบ่ที่ว่าไปเว้าให้เขาฟัง ที่บ่น่าว่าไปเว้าเรื่องส่วนตัวให้ผู้หญิงคนนั้นฟังข้อยก็เลยบอกอยู่ว่าน้องจั่งใดเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแล้ว คือมันมันถ้าว่าพลาดก็พลาดอยู่แต่ว่ามันความจริงมันก็ต้องคือความจริงแหมข้อยก็เลยบอกน้องว่า ให้เขารู้มื้อนี้ดีกว่าเขารู้มื้อหน้าดีกว่าเราแต่งงานไปได้ไปอยู่นำเขาแล้วพ่อแม่เขารู้ทีหลังเนี่ย เพราะว่าจั่งใดเขาก็ต้องรู้เราก็ข้อยคิดเดะเพราะว่าน้องเจ้าของเรื่องเพิ่นมีลูกนำกันแหมก็คือรู้มื้อนี้ก็ดีกว่าสิไปรู้ว่ามื้อหน้าสิไปรู้ในอนาคตดีกว่าเรามีลูกมีเต้าแล้วมารู้แล้วก็มาเลิกรากันตอนพู้นก็ยอมเจ็บมื้อนี้เพราะว่าอันนั้นก็ต้องมองมุมเขาเดะเพราะว่าครอบครัวเขาแหมข้อยบอกน้องเดะว่าครอบครัวเขาเขาก็มีพ่อมีแม่ มีพี่ชายในเมื่อครอบครัวเขาบ่โอเคก็คือเราจบกันแบบนี้ล่ะจบกันสวยๆก็ดีกว่าว่าสิไอ้นี่ไปภายภาคหน้าดีกว่าเกิดมันเรื่องเกิดขึ้นไปอนาคตแล้วซึ่งตอนเราคบกันไปโดนแล้ว ความสัมพันธ์แบบมันยาวไปกว่านั้นแล้วแหม หรือหมู่เจ้าคิดจั่งใดเอ้าหมู่เจ้าก็คอมเมนต์มาให้น้องเพิ่นแหน่อันนี้ก็ก็รึโตนเพิ่นอยู่ปลอบใจเพิ่นเนาะเอาขอบคุณจ้าฝากช่องฝาก Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อจ้าขอบคุณจ้า